สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Supat Shares Finance นะครับ ในวันนี้นะครับผมจะมาชวนทุกท่านคุยเกี่ยวกับเรื่องที่หลายคนสงสัยนะครับ ว่าทำไมโรงพยาบาลเอกชนนะฮะส่วนใหญ่เนี่ยถึงไม่รับบัตรทองนะครับแต่ว่าอยากที่จะเข้าร่วมประกันสังคมมากกว่านะฮะ คำตอบนะครับไม่ได้อยู่เรื่องของที่เรื่องของค่านิยมหรือความใจบุญนะฮะแต่มันคือเรื่องของกลไกทางการเงินและก็ความอยู่รอดของธุรกิจโรงพยาบาล จุดต่างของ2ระบบนี้นะครับบัตรทองนะครับ หรือสบสชนะครับสปสชนะฮะเป็นระบบสวัสดิการที่รัฐนะครับตั้งใจให้คนไทยทุกคนนะฮะได้รับการรักษาฟรีนะฮะเงินจะมาจากภาษีของประชาชนนะฮะจึงต้องมีการคุมงบอย่างเข้มงวด ปัจจุบันนะครับโรงพยาบาลที่ร่วมระบบนะฮะจะได้งบเหมาจ่ายนะครับรายหัวเนี่ยประมาณ 4,173 บาทต่อคนต่อปีนะฮะ ฟังดูเหมือนเยอะนะครับแต่ถ้าหากเทียบกับต้นทุนจริงของโรงพยาบาลเอกชนนะฮะ โดยเฉพาะค่าหมอพยาบาลยาแล้วก็เครื่องมือแพทย์นะฮะ มันต่ำกว่าความเป็นจริงมากนะฮะ ในขณะที่ประกันสังคมนะครับอยู่ภายใต้สำนักงานประกันสังคม หรือที่เรียกว่าสปส.นะฮะซึ่งมีเงินกองทุนนะครับขนาดใหญ่กว่านะฮะประมาณ 2.6 ล้านล้านบาทนะครับแล้วก็มีกลไกค่ารักษาที่ยืดหยุ่นกว่านะครับอย่างเช่นกรณีที่มีโรคซับซ้อนนะฮะมีการการันตีจ่ายที่ประมาณ 12,000 บาทต่อเคส ทำให้โรงพยาบาลนะฮะสามารถที่จะคาดการรายได้ แล้วก็บริหารความเสี่ยงได้ชัดเจนมากกว่านะฮะ ข้อที่2นะครับก็คือเรื่องของเงินนะฮะก็คือหัวใจของการตัดสินใจเลย ลองคิดแบบเจ้าของธุรกิจดูนะครับถ้าหากเรามีผู้ซื้ออยู่2กลุ่ม กลุ่มแรกนะครับจ่ายเงินตรงเวลา มีระบบค้ำประกันการจ่ายนะฮะ ในขณะที่กลุ่มที่2นะครับบางครั้งเนี่ยจ่ายเงินล่าช้าเป็นเดือนๆบางเคสเป็นปีเลยนะฮะ แถมยังต้องรออนุมัติเอกสารหลายขั้นนะครับและบางครั้งอะฮะ โดนหักคอลดหนี้ลงอีกอะฮะ คุณจะเลือกทำธุรกิจกับใคร ระบบบัตรทองนะครับมีปัญหาเรื้อรังนะครับเรื่องของหนี้สินค้างจ่ายกว่า 8,000 ล้านบาททั่วประเทศนะฮะ หลายโรงพยาบาลนะครับต้องรอเงินนานจนกระทบกับสภาพคล่องนะฮะ บางแห่งนะครับอย่างโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะฮะ ล่าสุดเนี่ยก็คือถอนตัวนะครับออกจากระบบ บัตรทองนะฮะเพราะว่ามีหนี้ที่สปสช.ค้างกับเขาเนี่ยกว่า100 ล้านบาทนะครับ ในทางกลับกันนะครับโรงพยาบาลที่อยู่ในระบบประกันสังคมเนี่ยจะได้รับเงินชดเชยตรงเวลานะฮะแล้วก็มีหลักประกันความแน่นอน จึงสามารถที่จะวางแผนรายรับ ให้เหมาะกับค่าใช้จ่ายได้มั่นคงกว่านะฮะ ข้อที่3นะครับก็คือกลยุทธ์ทางธุรกิจที่ซ่อนอยู่นะฮะ อย่าลืมนะครับว่าโรงพยาบาลเอกชนนะฮะคือธุรกิจนะครับ เป้าหมายของเขาอะฮะคือการให้บริการที่ดีแล้วก็อยู่รอดได้ในระยะยาว กลุ่มผู้ประกันตนมาตรา 33นะฮะ คือแรงงานในระบบที่มีรายได้ประจำนะครับเป็นกลุ่มที่มีกำลังซื้อสูงกว่าผู้ถือบัตรทองโดยเฉลี่ยหลายเท่านะฮะและที่สำคัญนะครับก็คือประกันสังคมนะฮะอนุญาตให้โรงพยาบาลนะครับสามารถเรียกเก็บค่าบริการพิเศษเพิ่มเติมอย่างเช่นค่าห้องพิเศษนะครับยาที่ แบรนด์ดีอยู่นะครับแล้วก็บริการเสริมอื่นๆได้นะฮะแปลว่าโรงพยาบาลเอกชนนะฮะสามารถที่จะ upsell รายได้เพิ่มจากลูกค้ากลุ่มนี้ได้ ขณะที่บัตรทองนะฮะ ห้ามเก็บเงินเพิ่มในทุกกรณีนะครับรายได้นะครับจึงขึ้นอยู่กับระบบเหมาจ่ายเท่านั้น พูดง่ายๆก็คือประกันสังคมนะฮะจะมีรายได้ที่คงที่แล้วก็มีโอกาสขายบริการเพิ่มเติมนะฮะแต่บัตรทองนะฮะมีรายได้จำกัดแล้วก็ยังมีภาระต้นทุนสูงนะฮะ เมื่อเป็นแบบนี้นะครับโรงพยาบาลเอกชนส่วนใหญ่นะฮะจึงเลือกทำกับประกันสังคมนะฮะมากกว่าบัตรทอง ปัจจุบันเนี่ยเหลืออยู่ในระบบแค่ไม่ถึง10รายนะครับ แล้วถามว่าประชาชนนะฮะได้รับผลกระทบอย่างไรบ้างนะฮะ เมื่อโรงพยาบาลเอกชนนะครับถอนตัวออกจากระบบบัตรทอง ผู้ป่วยบัตรทองนะฮะก็ต้องย้ายไปให้บริการ ไปใช้บริการในโรงพยาบาลของรัฐนะครับที่อยู่ไกลขึ้น เพิ่มเวลาการเดินทางนะครับแล้วก็ลดความสะดวกในการเข้าถึงการรักษานะฮะซึ่งคาดว่ามีผู้ ป่วยกลุ่มนี้ฮะกว่า 30,000 คนเลยทีเดียว นี่จึงเป็นโจทย์ใหญ่ของภาครัฐนะครับว่าจะทำอย่างไรฮะให้ระบบบัตรทอง สามารถอยู่ได้โดยไม่บีบโรงพยาบาลเอกชนจนขาดทุนนะฮะ แล้วทางออกคืออะไรนะฮะ ทางรัฐนะครับถ้าหากอยากที่จะให้เอกชนกลับมาร่วมมือฮะ ก็ต้องปรับโครงสร้างงบประมาณนะฮะให้สะท้อนต้นทุนจริงมากขึ้นนะครับอย่างเช่นปรับอัตราเหมาจ่ายรายหัวครับให้ใกล้เคียงกับต้นทุนจริง แล้วก็อาจจะต้องมีการจัดตั้งกองทุน ในการค้ำประกันการจ่ายเงินให้กับโรงพยาบาลเอกชน แล้วก็ลดขั้นตอนนะครับของการเบิกจ่ายที่ซ้ำซ้อนเกินไป อีกทางหนึ่งก็คือก็ต้องเร่งสร้างโรงพยาบาลรัฐมากขึ้นนะฮะแต่ไม่แน่ใจว่าต้นทุนตรงนี้ฮะจะสูงกว่าการที่ เอาเอกชนมาร่วมมือหรือเปล่านะครับแล้วก็ต้องใช้เวลานานขึ้นหรือเปล่านะฮะ บทสรุปสุดท้ายนะครับ โรงพยาบาลเอกชนนะครับเขาไม่ได้ใจร้าย แต่ว่าเขาแค่คิดแบบนักธุรกิจนะครับ เมื่อระบบหนึ่งจ่ายตรงเวลาคุ้มต้นทุนนะครับ แล้วก็มีลูกค้าที่มีกำลังซื้อสูง ที่สามารถที่จะ upsell ได้นะครับ ส่วนอีกระบบนะครับขาดความแน่นอน แล้วก็รายได้ต่ำกว่าต้นทุนนะฮะ คำตอบจึงชัดเจนว่าทำไมเขาถึงเลือกประกันสังคมนะครับ มากกว่าบัตรทอง ระบบประกันสุขภาพที่ดีฮะต้องสมดุลนะครับ ทั้งในด้านของงบประมาณ คุณภาพการให้บริการ แล้วก็แรงจูงใจของผู้ให้บริการด้วยนะฮะ ถ้าขาดด้านใดด้านหนึ่งไปอะฮะสุดท้ายคนที่เดือดร้อนที่สุดนะครับก็คือประชาชนอย่างพวกเรานะฮะ ก็หวังว่าเนื้อหาในวันนี้นะครับ จะทำให้ทุกท่านได้รับประโยชน์แล้วก็เข้าใจมากขึ้น ว่าทำไมโรงพยาบาลเอกชนนะฮะถึงเลือกที่จะร่วมกับประกันสังคมมากกว่าบัตรทองนะฮะ ยังไงฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามช่อง Supat Shares Finance เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ